สองคำจริงๆนะ แต่ว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ร้าน สามสิบถึงสี่สิบ ร้าน แต่กินอย่างละคำสองคำ ขอบคุณค่ะพี่แอมม่า พี่กุ้ยโกโกะ สวัสดีค่ะ พี่ชิโนสุเกะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มันก็จอยๆอ่ะเนาะ ขอบคุณใจส้มค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ น้องบอล กินแอร์เอง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวนั่ง Live สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะต้องขยับลุกเดินบ้างละ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะอืด อืม กินวันนี้ใช้กรรมวันวันไหนก็ไม่รู้ค่ะ กรรมอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ อาจจะมีกรรมเพิ่มก็ได้ค่ะ ใช่ใช่ ปลาส้มมันคือ มันคือของที่เราจะต้องต้องซื้อกลับอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างอื่นก็คือเป็นสิ่งที่เราเดินดูไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีค่ะ อิ่มจริง อิ่มจริง อิ่มแบบก็ตั้งอยู่ไม่ครบเหมือนกัน เพราะว่าแม่ซื้อทุเรียนเพิ่ม ไม่เป็นไรค่ะ แต่ไข่พะโล้พี่เอแต่ไข่พะโล้พี่เอก็ขายดีมากนี้ เกือบที่สาไปอ่ะก็เกือบหมดแล้ว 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 ก็ที่สากลับมาแล้ว ใช่ค่ะพี่คิดใช่ใช่ไม่สามารถแต่งเองได้ แบบนี้น่าจะสี่ถึงห้าชั่วโมง สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มีสนใจจ้างทิสาไปรีวิวของกินในงานอื่นๆอีกไหมคะ นิดนึงป่ะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลองกด ลองลองใหม่ลองใหม่ ได้ไหม ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นไหม ขอบคุณใจส้มค่ะ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมพี่ๆ สวัสดีค่ะ ดีขึ้นไหม โอเค โอเค ต่อวิฟิและต่อวิฟิและ ได้แล้ว ขอบคุณใจส้มค่ะ กระตุกนิชนิช สวัสดีค่ะ ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แบบที่บ้านกลับมาเพิ่งเปิดเน็ตก็เลยไม่ได้ต่อวิฟิแต่ว่านี่กดต่อวิฟิแหละมันน่าจะโอเคแล้วแหละ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน้องคุณทะเลมาหาพี่หรอวันนี้มาหรือเปล่า วันนี้ได้มาเจอกันหรือเปล่าสวัสดีค่ะ ทานมาทานแล้วค่ะเรียบร้อย สวัสดีค่ะพี่ตั้ม สวัสดีนะแล้วพี่กันทรากรสวัสดีค่ะพี่โรจน์ มาหรอขอบคุณที่แวะมาหานะคะวันนี้ เจ้าแม่แม่นมาก วิฟิก็คือ Wi-Fi ไงพี่ปั๊ม วิฟิ Wi-Fi โอ้ย เห็นของกินแล้วร้องโอ้ยขอบคุณใจส้มนะคะ แบบนะ สวัสดีค่ะ ชอบติดตามละครขอบคุณนะคะ ขอบคุณใจส้มด้วยค่ะพี่สมาร์ท หืม สวัสดีค่ะพี่พี่ พี่เอครับผมขอบคุณกุหลาบค่ะ จริงพี่สอง จริงๆจริงๆอะหนูอยากจะกินขนมแบบชีสเค้กมันอร่อยมากชิมที่งานมาคำหนึ่ง อร่อยมาก แต่ท้องมันไม่ได้แล้วอะ ท้องมันจะแตกแล้วตอนนี้ เมื่อกี้เปิดตู้เย็นไปแล้วแบบหูยอยากตักแบบอยากเอาช้อนจ้วงกินมาก พี่ติ๋วขอบคุณค่ะ พี่มะลิหนูอยากโชว์อันนี้มันอร่อยมาก เดี๋ยวก่อนโชว์พี่มะลิก่อน สายกินขนมเหมือนกัน ไปหยิบมาโชว์ดีกว่า มาแล้วค่ะพี่มะลิ ชีสเค้ก อร่อยมาก สูตรอาหารรักษาน้ำหนัก หมายถึงพี่ๆในห้องเหรอคะ ชีสเค้กอันนี้อร่อยมากพี่มะลิชื่อร้านอุ เบกอุเอยูค่ะอันเนี้ยอร่อยมาก ลุกทีต้องประคองพุงแรงมากพี่เดวิล <laughs> อร่อยมากมันเป็นแบบข้างหน้ามันเป็นเครมบรูเล่ อยากแบบเอาช้อนตักแล้วก็แบบ ตักกินตักกินตักกินอย่างงี้ มันมันมีอุเบเกอรี่สเตชัน มันมีอจอยู่นะคะ อุเบเกอรี่สเตชัน add add ไลน์ได้หรือว่าอันนี้ได้ นี่นี่นี่แคปไหม อร่อย หูเก็บก่อน เดินประคองพุงเหรอพี่เดวิล แคปแล้ว อืมอร่อย แต่ท้องมันไม่รับแล้วเอาของกินไปซ่อน ใช่แล้วเรามีการแบบ น้องแมวอ้วนตูพี่รับใจแอนพี่รับใจแอนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ให้พอดีว่าหนูแบบ เอาจริงๆที่เหรียญที่เหรียญแรกๆหมดบทเพราะว่าไถ่แล้วก็อย่างนี้แหละค่ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาส่งเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะกลับไปส่งคืนให้เขาด้วย พรุ่งนี้ค่อยกินใช่ค่ะพี่ทอดดี้ อะไรนะคะสวัสดีค่ะพี่คิงเจ รีวิวน้ำหอมเหรอ เอ่อ วันนี้ใช้ Le Labo Another สิบสอง พี่แนทขอบคุณค่ะ แต่ว่าได้กลิ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่สามไม่ได้กลิ่นตัวเองอะ อืม ละครเข็มซ่อนปลายตอนจบเลิศขอบคุณนะคะคุณแม็กกอฟฟี่ ไปแล้วจ้าโอเคค่ะพี่สุเล็กน้ำเต้าน้อย ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ ได้แต่กลิ่นอาหาร ใช่พี่สอง มันคือเราเดินไปในดงอาหารไง พี่แนทขอบคุณค่ะหนูก็ว่าหนูก็พรมน้ำหอมประมาณหนึ่งแล้วนะ ขอบคุณนะคะน้องอาเธอร์ ใช่ใช่ละครเรื่องใหม่พี่เอคือเข็มซ่อนปลวก พี่เหรอพี่ไม่ค่อยใช้ พี่ไม่ พี่ไม่ค่อยซื้อ พี่ไม่ค่อยซื้อของแบรนด์ เพราะว่าพี่ซื้อไม่ค่อยลงมันแพงอ่ะ อืม โอ้ลงตีเหรอ สวัสดีค่ะแต่ว่าถ้าจะซื้อให้พี่อ่ะก็ได้ถ้าซื้อให้พี่พี่ก็รับ แล้วพี่จะใช้ให้คุ้มค่าถ้าซื้อให้ อะไรนะ เจอ อ่าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่ๆห้องเราด้วยนะน่ารัก ขอบคุณใจส้มนะคะ พี่สอง เราต้องเนียนสิเราต้องเนียน ใช่ขอบคุณใจส้มค่ะ อืม เป็นของใช่ค่ะพี่เอมม่า หนูเป็นมิตรกับทุกคนเป็นมิตรแบบต่อเต่ารอเรือ ขนาดพี่ยังบอกแพง จริงๆจริงๆจริงๆพี่ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าช่วงแรกๆที่พี่ทำงานอะ ขอบคุณใจส้มค่ะเอาไปแจกจ่ายเรียบร้อยแล้วเหรอ
ยังไม่อยู่เลยสักอย่าง
อ้าวแล้วเอาไว้ยังไงอะ
นู่นเดินไปนู่น
โอ้ สวัสดีค่ะพี่นาโตะ ไปนู่นเลยเหรอ
อืม ป้อมยามเลย
โหไกลมาก
โอ้ยร้อนมากเลย ต้องเปิดแอร์แล้วแหละ
วายพี่ปั๊มอะไรจะขนาดนั้นเวอร์มาก
เนี่ย
เอา น่าจะขับรถไปเมื่อกี้
เนี่ยมันไม่ทันแล้วล่ะเดินไปครึ่งทาง
สวัสดีค่ะใช่เอาเอาของกินบางส่วนไปให้คุณพี่ยามในหมู่บ้าน เพราะว่า ทางนี้น่าจะทานไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสียก่อนเสียดาย ขอบคุณกุหลาบค่ะ อ๋อใช่คือถ้าช่วงแรกๆที่พี่ทำงานอ่ะมันก็อาจจะมีแบบกิเลสบ้างอะไรเงี้ยแต่พี่ได้ตระหนักแล้วว่า ไปงานปุ๊บแค่โทรศัพท์อ่ะพี่ยังต้องฝากกับคนอื่นเขาเลยพี่ไม่ได้ถือ อืมก็เลยแบบ แล้วฉันจะฉันจะซื้อไว้ถือโชว์ใครอะไรเงี้ย อืมก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วพอหลังๆ พี่ซื้อบ้านแล้วมันก็มีหนี้เป็นก้อนใหญ่ไงพี่ก็เลยไม่ได้ช็อปเลย เพราะเราต้องหาเงินใช้หนี้ค่าผ่อนบ้าน อืม แค่นั้นเลย พี่ก็เลยไม่ได้ซื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นวล รอดูแฝดวันอังคารนะ พี่ฉัดโซโลขอบคุณใจส้มค่ะ พี่โนโนขอบคุณใจส้มค่ะ ขอบคุณค่ะ พอเพียง ส่วนมากที่แบบว่าที่ซื้อมาก็ ให้คุณแม่ใช้หมด ใช่พี่เอ็นเอ็นจริงๆหนูหนูซื้อให้แม่ให้ให้คุณแม่ใช้ ก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือทั้งต่างหูเอยอะไรเอยกระเป๋าเอยก็คือกลายเป็นให้คุณแม่หิ้วหมด ตัวเองไม่ได้หิ้ว จริงๆเราก็ใช้อะไรก็ได้ ถุงย่ามก็ใช้ เพราะว่ามันโยนโยนของเข้าไป แล้วมันก็ใส่ของได้เยอะ คุณแม่ชอบแบรนด์อะไรเหรอคะพี่สอง แม่ชอบทุกอย่างที่เป็นแบรนด์ค่ะ พูดตรงไหม คุณแม่ชอบทุกอย่างที่เป็นที่เป็นแบรนด์ จริงคุณลูกก็ชอบแต่คุณลูกซื้อไม่ลง เพราะว่ามันแพง <laughs> สวัสดีค่ะ ฮะ แบรนด์ที่หมวยชอบซื้อไปเถอะ เออจริงๆก็อยากชอบนะคะ แต่ ไม่กล้าซื้ออยู่ดีอะไม่กล้าซื้อ แบรนด์ห่านคู่ ดูรายการ Face Off ขอบคุณนะคะ ทุกวันนี้ก็คือหนูถึงต้องรอไอ้นี่ไง สี่เดือนสี่ เอ้ย วันที่สี่เดือนสี่ ห้าจุดห้า หกจุดหก ไงพี่ๆ หนูชอบเก็บโค้ด เก็บโค้ดคูปอง ส่วนลด เราก็จะช้อปปิ้งในวันนั้น ขอบคุณใจส้มค่ะ
นาย
หืม
นี่เราไม่ได้เสียค่านี่ป่ะ เน็ต
ค่าเน็ตเหรอ
เออ
พี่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 อย่าเพิ่งออกนะ แป๊บนึงนะ ขอเช็คค่าเน็ตบ้านก่อนว่าจ่ายค่าเน็ตหรือยัง แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ
ปิ่นที่ไหน
พี่จำสวัสดีค่ะ
หลังบ้านแล้วเหรอ
ใช่ต้องอันนี้ สวัสดีมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม มาแล้ว
ปิดแล้วก็เปิดเหรอ
ใช่ใช่ พี่พี่ พี่ ขอบคุณใจส้มค่ะ มาหรือยัง มาหรือยัง
ปิดเปิด
มาหรือยังเอ่ย
ก็ยังไม่มา